สื่อเผย ราชันสนใจดึงฟิโดหวนทัพเบอร์นาเบวอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นข่าวค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ หลังจากทางด้านของสื่ออย่าง Sky Sports นะครับ รายงานว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ ตกเป็นข่าวให้ความสนใจจะดึงทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กลับไปเล่นให้กับทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โรนัลโดนะครับเพิ่งจะย้ายจากยูเวนตุสนะครับกลับมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาฤดูกาลนี้ก็ยังโชว์ผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับ อนาคตของดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้นะครับ ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ในฤดูกาลหน้าก็แทบจะไม่มีลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ นั่นทำให้ Sky Sports นะครับเล่นข่าวได้ว่าเรอัลมาดริดนะครับสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีม รวมถึงในฤดูกาลหน้านะครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากนะครับ ก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ว่าจะใช้งานทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดต่ออีกหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้แฟนผีก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์กันนี้ได้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มั่นใจชัวร์จริงต้อง Line Up แปดแปด